หอบแล้ว หอบลงแล้ว หอบลงแล้วหอบลง หอบลงแล้ว หอบลงก่อน อีกแล้ว หมดเลยลูก เรียบร้อยเอาเนี่ย เอาเนี่ย เอามากินกล้วยมา แน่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  เอากินกล้วยมาหน่อยฮะ มาเอามา มาแน่แน่แน่เอา เอาแน่แน่เฮ้ยไม่ต้องหอมาเดี๋ยว เอาเนี่ยฮะ ปะปะหวยปะ ปะไหนฮะฮะฮะ โอ้ยมันจะโดนผมนั่นนะ เอ๊บ ฮะ เอาเนี่ยฮะ เอากินกล้วยอ่ะ ไหนกินกล้วยแล้ว <laughs> ยังจะเอาไปได้ ดูดูดู เจ้าของเขาอยู่นู่นอยู่ครับ ฮะฮะ เอา เออเอา เอา จะหอบอย่างเดียวเลย โอเคบ๊ายบายครับ นี่ ตรงนี้หลักสะอาดมากนะครับผม ก็ ผมมัดยาวครับผมมัดยาวจากบ้าน ที่บ้านนี่มัดไม่ยาวนะครับผมทีนี้หลักก็แฉะนะครับพอมาตรงนี้คือไม่แฉะเลยครับหลัก นี่ครับจะพาเดินดูรอบๆตรงนี้ก็ทำความสะอาดง่ายนะครับผมแล้วก็ปล่อยยาวให้แบบมีอิสระในการเดินนะครับพี่อูเรานะ อันนี้ผมเพิ่งทำความสะอาดไปนะครับคือหลักยาวแล้วก็หลักมันจะไม่แฉะครับผม อะไรครับ ง่วงนอนเหรอพี่กาง่วงนอน อันนี้ก็มานั่งเฝ้าทุกวันนะครับผม อันนี้ก็ครับตรงที่กินน้ำนะครับ ก็จะแฉะหน่อยตรงนี้นิดๆแต่หลักโดยรวมนะครับผมสะอาดไม่แฉะไม่อะไรเลยนะครับผม ฝนตกมาก็ไม่เป็นไรครับ ฝนตกมาก็ ไม่แฉะครับ ตรงนี้นะก็ได้ร่มจากต้นไม้นะครับผม ได้ร่มนะครับผม สายไฟนี้ไม่ถึงนะครับผมนี่สายไฟส่วนเราไม่ถึงครับผม นี่ <laughs> โอเคขอบคุณที่รับชมและติดตามสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ